ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับน้องๆชาวเพชรบูรณ์ ตั้งแต่ เดือนมิถุนายน 2545 และย้ายไป ในเดือนมกราคม 2555 เป็นระยะเวลารวมกัน เกินกว่า 9 ปี มาทำงานใหม่ๆ ก็สดับตับฟังและสังเกตดู ชาวเพชรบูรณ์เนี่ยมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างนึง คือ มีความสามัคคีและก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ความคิดในช่วงนั้นก็คือว่า จะทำยังไงให้งานสำเร็จ ได้ด้วยดี ช่วงนั้นน่ะเพชรบูรณ์เนี่ยมีสายสอบบัญชีอยู่8สาย 8 สายก็ เลยใช้วิธีจับเป็น4คู่ 8 สายก็เป็น4คู่ แล้วเพื่อให้หนักแน่นเข้าไปอีกที ก็เอา จัดเป็น2ทีมโดยเอา4คู่เนี่ย <coughs> ทีมละ2คู่เท่ากับทีมหนึ่งก็มีอยู่4สาย แบ่งอย่างนี้เพราะว่า เมื่อใดก็แล้วแต่ที่สายหนึ่งมีปัญหาก็ให้คู่สายนะ เข้าไปช่วยเหลือ ปรึกษาแล้วก็ ช่วยกันทำงาน ถ้าคู่สายช่วยไม่ได้ ก็ให้ทีมเป็นคนเข้ามาแก้ไขปัญหา ถ้าทีมแก้ไม่ได้ ค่อยมาหาผม จะแก้ปัญหาให้ อยู่มา9ปีกว่า ไม่เคยมีใครมาหาเลยเพราะว่าเขาแก้ปัญหาด้วยกันเองได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขา แล้วได้ข้อสรุปว่าพื้นฐานแห่งการทำงานเขาเนี่ยได้มาจาก ศรัทธา สามัคคี มีความรู้แล้วก็ทุกคนก็สู้งาน ผมออกจากเพชรบูรณ์มาตั้งแต่ปี 55 แต่ทุกปียังต้องหาโอกาสมาเจอเขา อย่างน้อยปีละ1ครั้ง <coughs> สังเกตดูก็ เขาเหมือนเดิมนะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมีแต่ผมมาแก่ลงนั่นเอง แต่ว่า วัฒนธรรมนะ ยังดีอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและชื่นชม ก็หวังว่าสิ่งที่เขาประทำเนี่ย จะได้ประสบความสำเร็จ ต่อเนื่องกันไปและสร้างความก้าวหน้าให้กับกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ขอบคุณครับ